สวัสดีครับ เอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะฮะกระแสวันนี้ครับเรื่องราวของน้องการเด็กชายวัย6 ขวบหายตัวออกจากบ้านไปนะฮะชาวบ้านชาวช่องไปตามหากันปรากฏว่าไปเจอตุ๊กตามดตะนอย นะฮะอยู่ที่ศาลแห่งหนึ่งปรากฏว่าตรงจุดนั้นเนี่ยไปเจอเป็นตุ๊กตานางรำเนี่ย หัวขาดนะฮะแล้วก็แขนขาดลำตัวขาด คือเจอหลายตัวนะคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นพยายามตามหากันไม่เจอ ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านไปจุดธูปไหว้นะฮะขอให้เปิดทางเถอะขอให้เจอเจ้าที่เจ้าทางสุดท้ายแล้วเจอตรงจุดที่เคยไปหาแล้วแต่ไปพบว่าน้องนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะในสภาพที่มีอยู่แค่ครึ่งตัวเท่านั้นเองตอนนี้กำลังตามหาท่อนล่างอยู่คุณผู้ชมครับยังหาไม่เจอทางครอบครัวเองก็ติดใจสงสัยเหมือนกันนะฮะว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไร 1. สุนัขกัด 2. งูกัด 3. หรือจะถูกฆาตกรรมหรือเปล่า วันนี้นะฮะพูดคุยกับทาง อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือป้าบุญเลี้ยง ยังมีป้าเอื้อยธนพรนะฮะเป็นเจ้าของสวนมังคุดนะครับที่ทางน้องการเนี่ยอาศัยอยู่และก็มีป้าแป๋วนะฮะเป็นผู้จ้างอาของน้องการ สามท่านอยู่กับเรานะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางฝั่งนี้ก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะป้าบุญเลี้ยง
ค่ะ
ป้าบุญเลี้ยงอยู่ในพื้นที่มานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่เกิดนะคะ
ตั้งแต่เกิดเลยนะ
ค่ะเกิดโตมาตรงนั้นเลยค่ะ
เคยเจอน้องการแถวนั้นไหม
อ๋อน้องการก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนะคะมารับจ้างเก็บมังคุดค่ะ
อายุ6 ขวบเนี่ยรับจ้างเก็บมังคุดแล้วเหรอ
เอามากับอาเขาค่ะเข้ามากับอาค่ะ
ออกมากับอาแล้วตัวอาอยู่มาก่อนไหม
ไม่เคยอยู่ค่ะธรรมดาแล้วเขาจะอยู่บ้านอ่างแล้วเขาก็มากรีดยางที่สวนยางบริษัทลำซำตอนนี้ช่วงนั้นฝนตกแล้วก็พอดีลูกไม้ออกเขาก็เลย
ครับ จ้ะ
รู้จักกันก็ หลานป้าแป๋วเขาก็เลยจ้างมาช่วยเก็บมังคุด
ก็เลยมาหาป้าแป๋วเนี่ยนะป้าแป๋วก็เลยจ้างอามาแค่3
ค่ะ
เดือนเองเหรอฮะ
ก็มันหน้ามันคุดพอดีอ่ะ
โอเคก็คือจ้างเข้ามา3 เดือนเขาก็เลยเอาน้องการเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ด้วย เคยเจอน้องการไหม
เจอทุกวันน่ะ
เจอทุกวันน้องการเป็นคนเป็นเด็กอุปนิสัยใจคอยังไง
มันก็เฉยๆแต่มันก็น่ารักดี ไม่ก็ไม่ได้หลุดผลอะไรแต่ว่ามันชอบอยู่คนเดียวบ้างเป็นบางครั้ง
หน้าตาน่ารัก
น่ารัก
หน้าตาน่ารักเลยถูกไหมฮะแล้วทำไมก็ถึงไม่อยู่กับอาทำไมไม่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อันนี้ไม่ทราบ
มีใครทราบไหม
มันเข้ามาว่าพ่อเขาก็ไปมีใหม่แม่เขาก็ไปมีใหม่ ต่างคนก็ต่างโยนลูกให้กัน
เอางี้ดีกว่าก็คือพ่อแม่เขาแยกทางกัน
ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตัวน้องการเนี่ยก็เลยต้องมาอยู่กับทางคุณอา
อ่า
แล้วก็มารับจ้างที่สวนของป้าแป๋ว
ค่ะ
ถูกไหมครับทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน้องหายอะไรไปยังไงตอนนั้น
น้องอ่ะเห็นที่มันมาบอกตอนเช้าพอดีมันเป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันพระ
จ้ะ
เข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา มันหายตั้งแต่วันที่4แล้วแต่มันไม่ได้มาบอกมันไปตามหากันเองที่มาเล่าให้ฟังอะนะ
จ้ะ
เล่าเลยวันที่5ก็ออกไปตามหา ก็ประมาณ 3-40 ก็
วันที่5ในวันพระใหญ่แล้วนะ
วันที่5คือวันพระใหญ่แต่น้องหายวันที่4ค่ะ
แต่น้องไปตั้งแต่วันที่4แล้วแต่ว่าทางอาเนี่ยออกไปตามหาแต่ไม่เจอ
ค่ะ ไม่เจอค่ะก็เลยมันก็ ข้ามวันข้ามคืนแล้วเนาะมันก็กลัวเป็นอันตรายมันก็เลยมาเผอิญลูกชายก็เป็นผู้ใหญ่บ้านต่อมันก็ต้องมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนค่ะก็ไปแจ้งแล้วก็ออกตามหากันพอไปตามหาไปเรื่อยๆมันก็ไปเจอคือเที่ยวถามชาวบ้านนะ ชาวบ้านคนนึงอ่ะเขาก็ว่ามันเคยถือน้ำแดง กินเดินผ่านสวนเขาก็ถามว่า
น้ำแดงอะไร
น้ำแดงที่ไหว้ตามศาลนะคะ
อุ้ย คือหมายถึงตัว
ตัวน้องการเองอะค่ะค่ะ
น้องการเนี่ยนะ ไปเอาน้ำแดงที่ศาลมาดื่ม
ค่ะ
เรื่องไงต่อ
ชาวบ้านคนนั้นเขาก็ถามว่าไปเอามึงไปเอาน้ำแดงมาไหน ชาวบ้านน้องการก็บอกว่าเอามาจากศาล ค่ะงั้นเราพอชาวบ้านบอกงั้นเราก็เดินไปสวนนี้ เดินไปข้างแรกเนาะไปด้านหลังสวนหลังบ้านเขาเพราะมันเป็นบ้านล่างก็ไปเจอไอ้ขอกระย่าไอ้ขอสอยมังคุดขอเก็บมังคุดอะค่ะกระย่าม ไอ้อามันเขาก็จำได้ว่านี่มังคุดไอ้ยามเรานี่วามันก็เข้าไปยิบในช่องที่เขาเก็บของอ่ะบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปยิบไปจับ
ครับ
แล้วแต่มันยิบแล้วมันไม่ทันมันก็เอามาแฝนไว้ข้างๆกำแพงมาพิงไว้
เออ
แล้วเราก็ตีเดินอ้อมมาทางหน้าบ้าน
ครับ
มันก็มีสระน้ำอยู่ข้างขวามือเนาะแล้วเราเดินลุดไปไปเจอศาล พอไปเจอศาลเอ๊ะทำไมมันมีมดตะนอยมาอาผู้หญิงมันอะ
มดตะนอยนี่คือ
ลูกตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตามดตะนอยนะไม่ใช่ตัวมดตะนอยจริงๆแต่มันเป็นตุ๊กตามดตะนอยสีดำๆคือจริงๆเป็นของน้องการหรือเปล่า
ค่ะเป็น ค่ะ ของน้องการค่ะ
ของน้องการหรือของเด็กผู้หญิงแล้วน้องการเอาไปเล่น
แต่ของเนี่ยของลูกๆเขาเพราะมันทั้งหมดมัน3-4 คนเด็กเล็กอ่ะค่ะ
ก็คือเจ้าตัวดำๆตัวนี้
ค่ะ
นี่ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นี่คือน้องการก็เอาไปวางที่ศาลนี้
ค่ะแล้วก็เราก็เผอิญเห็นนี่พวกนางลำช่างมาวัวควายอะไรนี่มันตกมาหักแตก
ครับ
แล้วก็ก้มมองนะก้มมองเอ๊ะมันก็เฉลียวใจนะใจมันก็แป๊บอ่ะแล้วก็
แป๊บอะไร
มันแป๊บว่าเอ๊ะทำไม มันลมพัดตกมาหรือว่าน้องการมาเล่นมันก็มันในใจมันก็ไม่ค่อยฮะสภาพ
สภาพเป็นอย่างนี้ สภาพมันคือจริงๆที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นแบบนี้ค่ะแต่
คอหัก
คอหักแขนหัก
ตัวขาดไหม
ข้อมือหักขาดมีขาดเป็นบางตัวค่ะ
ตัวนี่ขาดเป็นบางตัว ตอนนั้นยังไม่เจอน้องการนะ
ค่ะ ยังค่ะตอนนั้นยังไม่เจอคือว่าเราตามหาวันที่5แต่เราเจอศพวันที่6อะค่ะ
ครับครับแต่น้องหายไปวันที่4แล้ว
ค่ะ ค่ะ เราตามวันที่5นี่พอไปเจอถ้าเราก็ยืนพิจารณาอยู่ว่า ถ้าลมมันพัดตกเนี่ยมันก็จะต้องแตกกระจายรอบๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้มันมาเรียงกันอยู่มันก็ใจก็คิดแล้วก็แป๊บแล้วก็เดินหากันเรื่อยๆแล้วก็เลยมันนึกว่าเอ๊ะวันนี้วันพระใหญ่มันอาจจะไม่เจอ
จ้ะเรื่องไงต่อ
แล้วเราก็ตามไปก็จนมืดแต่ตามสระตามไหนไปกันหมดแล้วไอ้ตรงที่ว่าป่ายางที่ว่าเจอศพน้องเนี่ย เดิน2 รอบ3 รอบแล้วทางอาเขาก็เดินทางอาเขาก็เดินไปก็หมาไม่เจอค่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
แล้วยังไงล่ะ
เดิน แล้วตอนนี้พอมันก็มืดอะเนาะมืดจน2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มมั่งมืดบอกเอ้ยไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวมันปวดเมื่อยไปหมดอะยุติก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
ไปหากันกี่คน
ก็ช่วงเช้าก็10 กว่าคนแล้วพอช่วงบ่ายทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เอากำลังขึ้นมาเสริมมันก็เป็น 40-50 คนนะคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะ
แล้วทำอีท่าไหนถึงไปเจอศพน้องได้ฮะ
พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งใจตัวเองอะคิดเนาะคือ
อันนี้วันที่6แล้วนะ
เช้าวันที่6คือตอนเย็นตอนกลางคืนเนาะบอกคืนนี้ยุติก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดเจอกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน9 โมง ค่ะแล้วทีนี้เราก็เตรียมออกมาเนาะ8 โมงครึ่งก็เตรียมออกมา ก็ว่าเอ้ยไหนจุดธูปบอกก่อนนี้วันนี้จุดธูป
ใครจุด
จุดเองค่ะเป็นคนจุด
ทางป้าจุดเองป้าบุญเลี้ยงจุดเอง
จุดเองก็บอกอ่ะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็เจ้าพ่อหลักเมืองเขาน้อยเขาสบาบอะไรก็บอกเขาหมดว่าเด็กคนนี้หายแล้วเขาบอกว่าพอดีพ่อมาเขาให้พร้อมจุดธูปบอกไม่ต้องจุดมานี่มาไหว้ด้วยกันบอกด้วยกันนี่ พร้อมเข้ามามันก็บอก
คือพ่อของน้องการมา
มาถึงพอดีพ่อเขาอยู่จังหวัดตากค่ะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะถึงก็บอกไปเนี่ยบอกให้พูดตามแล้วเราก็บอกไปว่าไงๆก็ให้เจอเถอะวันนี้ให้เปิดทางเถอะ ให้เจอเถอะเพราะว่าน้องหายเท่าว่า3 วันวันนี้
ครับ
ถ้าไม่เจอมันอันตรายแก่ตัวน้องก็คิดว่างี้เนาะเราก็สงสารเด็กอ่ะ ก็สักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้งทางเจ้าของสวนยางเขาเดินขึ้นไป หามันก็เจ
เจอเลยเจอน้องการ
อน้องการพอเขาบอก
ตอนที่เจอ
ต่อเขาเจอน้องการแล้วเขาก็เรียก ที่บ้านพักเนาะเพราะมันไม่ไกลกันประมาณ200 เมตรระหว่างเจอศพก็ที่บ้านพักน้องการน่ะ
ครับ
ก็ประมาณ200 เมตร เขาบอกว่าเจอเหลือครึ่งท่อนโอ้โหเราขนหัวตั้งสาเลยเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเหมือนว่าเราไปเจอที่ศาลพระภูมิ ขาแขนเขาหักอย่างเงี้ย
ที่เจอนางรำที่ตัวขาดขาขาดเหมือนกัน
ใช่อ๋อใช่มันก็โหมันขนมันตั้งสาขึ้นมาเฮ้ยใจก็คิดว่านี่มันเรื่องจริงเลยเงี้ย มันไม่คิดว่าจะมีถึงขนาดนี้แต่ก็
คือขอโทษนะฮะคือสภาพของน้องการเหมือนกับตุ๊กตาที่เราไปเห็นแล้วเราก็เลยคิดไปอย่างนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าเจ้าที่เจ้าทางบังตานี่จริงเหรอ
มันก็มีส่วนนะเพราะว่าอันนี้เนาะเราก็ไม่เคยลบหลู่แล้วก็ไม่เคยทิ้งเราก็จะยึดถือมาเรื่อยๆจะทำอะไรเนี่ยเราจะจุดธูปบอกหมดเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรเนี่ยค่ะ
โอเคก็เป็นความเชื่อของคนแถวนั้นเขา
ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยศพน้องการที่เจอเนี่ยที่เจอคือขอโทษนะตัวขาดอย่างเดียวหรือยังไง
ค่ะ ค่ะมันขาดท่อนใต้สะดือลงไปคืออวัยวะไม่มี
ไส้เส้ยอ่ะ
ไส้ก็ไม่มีค่ะ
หายหมดเลย
หายหมดเลยเหลือแต่ปอดก็ตับอะฮะ
เหลือแต่ปอดกับตับไส้หายหมดเลยแล้วลำตัวช่วงล่างเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เอวลงไปหายไปเลย
ค่ะ
แล้วขอโทษนะฮะแขนล่ะ
แขนข้างซ้ายขาด แล้ว
ขาดทั้งแขนเลยเหรอ
ขาดมันถึงประมาณหัวไหล่เนี่ยค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็ข้างฝาที่เขานอนทับอยู่มันก็เหลือครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง
ขาด ก็ข้างขวาคือขาดไปครึ่งหนึ่งตรงนี้
ค่ะ
ข้อนี้ขาดไปข้างซ้ายหายทั้งแขน
ค่ะ แล้วก็
โถ่เอ้ยลูกเอ้ย
เนื้อมันจะถกฉีกออกมาคือแต่ฉีกออกมาหายมาถึงคาง แล้วก็คางเอวเนี่ยคางเนี้ยมันก็จะแวะออกไปมันก็เห็นซี่โครงหมดเลย น้ำก็เหลือแต่
อันนี้คือป้าเข้าไปดูเลยเหรอ
ดูค่ะดูแต่นี่เขาไม่ดูกันเขากลัว
ไปดูเป็นคนแรก
นี่ก็ปีไป
อ่าฮะ
เข้าไปดู
เลยไงพอเขาบอกเอ้ยไปดูมันจริงอย่างใจเราคิดแม่ว่าเอ๊ะทำไมเจ้าที่เขาจะแรงเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็มาฟังรายการหมอปลาก็เนนแอร์เนาะ
เออ
มันก็อยู่ที่คนนับถือเนาะมันแต่แถวนั้นน่ะเขาจะใช่
ไปถึงหมอปลาอีกแล้ว นะฮะแต่ทีนี้ร่องรอยบาดแผลของน้องเนี่ยเท่าที่ดูแล้วน่าจะเสียชีวิตจาก ในมุมของชาวบ้านที่มอง
ก็เขา
งูกัดหมากัดหรืออะไรยังไง
มันก็หลายประเด็นฮะแล้วแต่คนพูดไปอะเนาะบางคนก็ว่าหมากัด บางคนก็ว่า เหมือนไงอะ บาดแผลที่มองอะมันแลว่าเรียบไปหน่อยนึงที่ฉีกขาดอะ
ครับ
แลบาดแผลเรียบไปหน่อยนึง
เรียบไปหน่อยนึงหมายถึงอะไรคือหมายความว่าถ้าเกิดสัตว์กัดเนี่ยก็น่าจะแบบมีร่องรอย
ขยุกขยุยอะไรเงี้ย
แต่อันนี้คือเรียบตรงไหนที่เรียบตรงแขนหรือตรงลำตัว
ตรงที่ขาดอะ ตรงที่แขนที่ขาดที่ขาเนี่ยมันแลเรียบมันแลเรียบเหมือนคมมีดอะฮะอย่างเงี้ยเหมือนของมีคมดีกว่าเพราะว่าเราก็สันนิษฐานไม่เป็นอันนี้ก็แล้วแต่ตำรวจอะฮะ เพราะว่ามันแลว่านั่นแต่ว่าสัตว์พูดถึงว่าสัตว์อะมันมี สัตว์อะไม่หมาอะไรพวกเนี้ยแต่
หมาแถวนั้นเห็นก็บอกมีพิษบูอยู่
ดุ ฮะพิษบูมี
ดุไหม
ก็เจ้าของเขาว่าของเขาไม่ดุนะ
แล้วป้าเคยโดนไหมล่ะ
ก็มันก็โดนนะไปแถวสวนริมคลองนะไปมันก็โหมใส่ทั้งนั้นนะอันนี้เขาก็โดน
แล้วป้าทำไงอ่ะ
ก็เฮ้ยให้เฮ้ยให้ก็จับมีไม้ก็ไม้มีขอก็หนีไปมันก็งั้น
ไอ้เจ้าตัวนั้นเหรอเคยโดนไหมฮะเคยไปดูไหม
พอดีช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้ไปริมแดนนะคะ
ครับ
จะไปแค่บ้านที่น้องการอยู่ ค่ะ
ซึ่งทาง คุณป้าเองก็คือเป็นเจ้าของที่แปลงนั้นที่น้องการอยู่ด้วย
ใช่ค่ะคือประมาณอาทิตย์หนึ่ง จะเข้าไป2 วัน เวลาไปเนี่ยเราเห็นมีเด็กหลายคนบางทีเราก็จะเดินไปดูมีขนมเราก็จะเอาไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเมื่อกี้คือเจ้าสุนัขตัวเมื่อกี้ใช่ไหมขอดูหน้านิดนึง
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้ค่ะมัน
ชื่ออะไรนะ
เขาวางเขาชื่อสมปีดนะฮะแต่ว่าเราไม่รู้จักืชื่อ
ฮะ ช่ออะไรนะ
สมปีดฮะ
ส้มปี๊ดหรือสมปี๊ด
ส้มปีด
ส้มปี๊ด
ฮะ สมปีดไม่ใช่สม
แต่มันก็หมาสวนอื่น
ก็หมาตัวอื่นแต่หมาทางด้านฝามือที่เจอศพน้องการบ้านฝามือเขาก็ดุเราก็จะไปสันนิษฐานที่ไหนไม่ได้ก็ให้ตำรวจเขาสันนิษฐานเองอันนี้ค่ะ
ส้มปี๊ด
ค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้นิดนึงคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนี่นะฮะ ตรงจุดนี้ คุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นที่ที่น้องการเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้ ถูกไหมฮะเป็นบ้านพักที่ตรงนี้10
ใช่ค่ะ
ไร่นะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้10 ไร่นะฮะอาณาบริเวณตรงนี้ที่น้องการอยู่ตรงนี้เป็นสวนมังคุดทั้งนั้นเลยตรงนี้คุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นคลองใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะนี่คลองใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเชื่อมถนนเข้ามาแล้วก็มาจากที่คนอื่นเขาข้ามมาตรงจุดนี้ได้
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ตรงนี้ เป็นที่ของชาวบ้านเขาประมาณอีก10
ใช่ค่ะ
ไร่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้คุณผู้ชมครับมันมีถนนกั้นอยู่ คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะที่10ไร่ที่น้องการอยู่ที่10ไร่ชาวบ้านกั้นแล้วก็มีที่แปลงมีถนนแปลงนี้ถนนเส้นนี้เข้าไปตรงนี้จะไปเจอศาลพระภูมิตรงนี้ ตุ๊กตามดตะนอยไปอยู่ตรงนี้กับ
ค่ะ
ตุ๊กตาสีกบาลที่เป็นนางรำ
ใช่ค่ะ
คอหักแขนหักตัวขาดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าศพน้องที่ไปเจอเนี่ยอยู่นี่ฮะ คุณผู้ชมดูสิ10ไร่10ไร่นี่20ไร่นะฮะ20ไร่นะครับน้องไปตรงจุดนี้ เพราะตุ๊กตาไปอยู่ตรงนี้แต่ ศพมันอยู่นี่ ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม20ไร่เนี่ยระยะทางเดินมาเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะ คิดว่าน้องเสียชีวิตตรงไหน
ไม่แน่ใจอันนี้เราไม่แน่ใจค่ะ
ตรงนี้เป็นคลอง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีคลองอีกไหมตรงนี้เป็นคลองเล็กอีกใช่ไหม
คลองเล็กค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นคลองเล็กนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็นป่ายาง เจอน้องตรงนี้เจอเสื้อตรงนี้
ค่ะ
ใกล้ๆกับน้อง
ค่ะ
ห่างกันประมาณสักกี่เมตรฮะ
สัก
20
20 เมตรได้ค่ะเสื้อ
20 เมตรนะ กางเกงเจอตรงนี้
ค่ะประมาณ 30ค่ะ
กี่เมตรฮะ
ค่ะ
30ล่าสุดมีแหล่งข่าวแจ้งมาเรียบร้อยในระหว่างที่เรากำลังสัมภาษณ์กันอยู่นะฮะว่าไปพบกระดูกน่าจะเป็นกระดูกของน้องผ่านไปอีก100 เมตร จากศพน้องนะฮะ นี่คือประเด็น ว่าน้องเนี่ยไปเสียตรงไหนแล้วเสียเพราะอะไร
ก็เลยที่แรกอะทางตำรวจเขา จะให้รับศพมาบำเพ็ญเลยบำเพ็ญกุศลเลยพอสอบสวนแล้วเขาก็เลยเอาส่งเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยลงมาทาง สำนักงานตำรวจโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ คือตอนนี้ ทางญาติติดใจไหมว่าน้องอาจจะ
ก็เริ่มติดใจแล้วค่ะ
ติดใจว่าอาจจะไม่ได้เสียชีวิตแบบโดนสุนัขหรือโดนสัตว์
ก็เริ่มติดใจ
อาจจะมีคนทำอะไรน้องเยอะเหรอฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพยายามต่อสายหาทางญาติน้องด้วยนะฮะว่าติดใจอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวเราจะลองพยายามติดต่อหาทางนิติเวชด้วย เพราะทางฝั่งนี้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะฮะว่าน้องนั้น จะเสียชีวิตแบบ โดนงูกัดหรืออะไรกัดอ่ะนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสายกับคุณอาของน้องการนะฮะคุณอาสุทธิเกียรติครับสวัสดีครับอาครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับผมกรรชัยนะครับคุณอาครับ
ครับ
คุณอาฮะเห็นบอกตอนนี้เนี่ยคุณอาติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของหลานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ติดใจตรงไหนบ้างฮะอาครับ
ติดใจตรงที่ว่าน้องตายแบบไม่มีแขนไม่มีขาแล้วจู่ๆเสื้อมันก็ถอดออกมาจากตัวน้องอะครับ
ครับผมซึ่งที่น้องใส่อยู่เนี่ยจะเป็นเสื้อสีแดงถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ซึ่งเสื้อที่ไปพบเนี่ยไม่มีร่องรอยของสัตว์ทำร้ายหรือรอยขาดของเล็บสัตว์หรือฟันสัตว์ที่สำคัญคือไม่มีร่องรอยของเลือดด้วยถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ซึ่งต่างจากกางเกงเนี่ยดันมี
มีครับกางเกงมันยุ่ยครับขาดยุ่ย
แต่เสื้อเนี่ยไม่มีแต่เสื้อเนี่ยถูกถอดไปอีกตรงจุดหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้อาเนี่ยสงสัยครอบครัวสงสัยว่าแล้วน้องจะถอดเสื้อทำไม
ใช่ครับเพราะน้องเป็นคนที่ถ้าจะเล่นกับหมาหรือเล่นหมาของตัวเองอะนะน้องเขาจะไม่เป็นคนที่ไม่ถอดเสื้ออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆเสื้อเนี่ย
นอกจากว่าน้องอาบน้ำ
ครับ
น้องแบบเปียกถอดเสื้อผ้าเข้าบ้านอันเนี้ยเป็นไปได้แต่ทีเนี้ยน้องยังไม่ได้กลับบ้านอ่ะแต่เสื้อมันถอดมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับในมุมของอาคิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลานครับ
ก็ที่ผมสันนิษฐานก็คือน่าจะเป็นสัตว์มีพิษหรือเปล่าแต่ก็หมามันก็ไม่มีดุร้ายนะครับมันก็ เขาก็ไม่เล่นอยู่แล้วหมาแปลกๆอ่ะเขาไม่เล่นด้วยอยู่แล้ว ครับ
แล้วกรณีของเสื้อนี่แหละฮะที่อายังติดใจสงสัยอาคิดว่าจะมีบุคคลไปทำหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ก็ติดใจครับแต่ไม่ คือเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่น้องถอดเสื้อเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ครับ
คือเราก็จะไม่โทษคนอื่นไงครับเพราะว่า เรายังไม่รู้แน่ชัดคือ ผลชันสูตรมันเขาก็บอกว่ามีแค่รอยหมาแทะแล้วเขาส่งตัวไปที่กรุงเทพ เพื่อชันสูตรใหม่
อ๋อล่าสุดนี่ส่งตัวมาที่กรุงเทพแล้วนะฮะศพของน้องมาที่กรุงเทพแล้วนะครับมาที่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนผมไปช่วงเวลา5 ทุ่มหรือว่าไปถึงนู่นประมาณเที่ยงคืนผมเป็นคนเซ็นให้น้องเคลื่อนย้ายครับ
ครับ ครับผม ปกติแล้วน้องเป็นคนชอบไปเดินเล่นอยู่แถวสวนอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับน้องตั้งแต่น้องมาอยู่กับผมที่แรกอะผมอยู่บ้านอ่างใช่ไหมครับ ใช่แล้วน้องก็เดินเดินในสวนบ้านที่บ้านอ่างบ่อยแล้วคือทีนี้ผม น้องมาเรียนจบแล้วผมก็เลยย้ายมาทำงานที่นี่ที่พระพาผมก็เลย ย้ายมากันหมดเลย คือมีหมด7 คนผมก็ย้ายกันมาหมดเลย
ครับ
ครับแล้วก็เลยมาทำสวนที่นี่น้องเขาก็เดินเล่นปกติครับของเขา คือน้องเขาจะออกเช้า เย็นกลับบ้าน
ครับ
ครับ
เป็นไปได้ไหมฮะว่าอาจจะไปถูกสุนัข แถวๆนั้นกัด อย่างเช่นพิษบูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมองอย่างนั้นบ้างไหมฮะ
มันไม่มีประวัติที่ว่าหมากัดคนเลยนะครับที่เคยฟังเขาพูดกันมันไม่มีประวัติอ่ะ
เดี๋ยวนะฮะ ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านทางป้าบุญเลี้ยงตรงนั้นหมาตัวนี้มันเคยกัดใครไหม
ก็ยังไม่ได้ข่าวว่ากัดใครแต่ว่าถ้ามันเจอคนเนี่ยมันก็จะห่มใส่แบบนั้นค่ะแต่ก็ยังไม่ถึง
แค่เห่าแต่ไอ้กัดไม่กัด
ยังค่ะไม่เคยกัดค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทางคุณอาก็เลยมองว่าหรือจะเป็นสัตว์มีพิษที่กัดน้องแล้วน้องเสียชีวิตและอาจจะโดนสัตว์อื่นมาแทะหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ขอโทษนะคุณอาพอดีทางอดีตผู้ใหญ่บุญเลี้ยงเนี่ยแกบอกว่าร่องรอยของแผลน้องเนี่ยแกสงสัยของตัวแกเองนะฮะแกบอกว่าทำไมเหมือนแบบร่องรอยเนี่ยมันแผลมันเรียบเหลือเกินถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ทางคุณอามองอย่างนั้นไหมครับ
ผมไม่ทันได้เห็นนะครับเพราะว่าผมก็เห็นแค่หน้าแล้วคือแบบผมทรุดไปเลยอ่ะคือ
ครับ
มันรับทนรับไม่ได้อะครับเพราะว่ามาเห็นหลานตัวเองที่ผมรักมากแล้วมาเสียชีวิตแบบนี้
ครับ
ครับ
เข้าใจครับโอเคครับก็ขอให้เรื่องนี้เดี๋ยวยังไงคงจะมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันออกมานะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับและขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณคุณอาครับ คุณอาสุทธิเกียรตินะฮะเป็นคุณอาของน้อง คุณอาเขาบอกเลยบอกว่าตอนนั้นคุณอาไม่ได้สังเกตอะไรแล้วนะครับแต่ว่าทางผู้ใหญ่สังเกต
ก็เข้าไปโงกมองใกล้เลยฮะ คือพิจารณาเห็นดีว่ามันยังไงที่แรกมันมองแล้วมันไม่เหมือนคนเลยเหมือนท่อนไม้ท่อนงั้นน่ะ ไปมองเอ๊ะมันใช่เปล่ามันใช่เปล่าก็ยังว่าผมเกรียนมองด้านหน้ามันก็
ครับ เป็นไปได้ไหมว่าศพของน้องอีกครึ่งหนึ่งอาจจะโดนไอ้อะไรนะไอ้ตัวเงินตัวทองอ่ะ
เพราะมันมีอยู่เหมือนกันแถวนั้นน่ะ
มีไหมฮะ
มีฮะแล้วเขาก็ว่าไม่มีไส้พุงอะไรหายไปหมดเนี่ยแต่เขาก็ที่แถวพูดกันแค่ว่าหมามันก็ไม่กินอ่ะไส้พุงอะไรเนี่ยแต่มันหายไปหมดเหลือแต่ เขาว่าเหลือแต่ปอดก็ตับ
ครับ อยากให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงเจ้าของสุนัขพิทบูตัวนั้นหน่อยเพราะแกก็ยืนยันว่าแกเอาสุนัขแกเนี่ยไปให้ตรวจเรียบร้อยแล้วมีการมาตรวจพิสูจน์มาหา DNA ต่างๆนานาเดี๋ยวลองฟังเสียงแกพูดนะฮะ
เก็บ DNA ไปแล้วครับตั้งแต่วันแรกที่พบศพแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกอย่างครับไม่หรอกครับมันก็หวงของธรรมชาติของหมาพิทบูคือหวงพื้นที่หวงเจ้านายเนี่ยถ้ามันดุมันกระโดดกัดแล้วไม่นอนนิ่งอย่างนี้หรอกเนี่ยก็ไม่หมาผมไม่ขังไม่ล่ามเพราะว่าพื้นที่ในสวนมันก็กว้างมันก็ต้องคอย อย่างเวลาผมเดินสวนเดินอะไรผมก็ต้องเรียกหมาไปด้วยเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องระวังเรื่องงูเรื่องอะไรเงี้ยอย่างน้อยหมาไปเนี่ยมันจะเดินรอบๆตัวเราอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นเกาะ ครับหมา
วิ่งไปโผล่นู่นโผล่นี่รวมถึงหมาพิบูลตัวนี้ด้วย
ครับหมาสวนอื่นก็วิ่งมาหมาบางทีหมาฝั่งนู้นก็ข้ามมาในบ้านนี้ก็มี2ตัวก็วิ่งมา มันก็ไม่มีอะไร
ครับเนี่ยนะฮะก็คือในมุมของทางเจ้าของสุนัขเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะฮะกับทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชอยู่ที่มสวนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณหนุ่มครับ
อาจารย์ครับกรณีของน้องการนี่อาจารย์มองยังไงฮะ
ก็เมื่อเช้านี้ผมก็เห็นข่าวเพิ่มเติมว่ามีการตามหากระดูกนะครับหาท่อนล่างแล้วก็เจอกระดูกท่อนล่างแต่ถ้าดูตามรูปข่าวเนี่ย กระดูกที่เห็นเนี่ยนะครับคงต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าเป็นกระดูกคนหรือกระดูกสัตว์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกระดูกคนเนี่ยเป็นของน้องเขาหรือไม่นะครับแต่มันก็มีข้อสังเกตนะครับว่ากระดูกเนี่ยสี
ครับ
บางอันก็ขาวบางอันก็เริ่มดำแล้วนะครับน่าจะมีช่วงระยะเวลานานละอาจจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับศพนี้ก็ได้เนื่องจากศพเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตมาได้แค่ 3-4 วันนะครับโอกาสที่มันจะกลายเป็นกระดูกเนี่ยมันแทบจะไม่มีนะครับนอกจากว่าสัตว์กัดแทะจนไม่เหลือเลยเนี่ยซึ่งก็เป็นค่อนข้างยากมากครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างเงี้ยจากที่ตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับคุณหนุ่ม
อืม ครับ
ก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ย ได้ข้อมูลจากทางนิติเวชตามสื่อเหมือนกันนะครับก็คือไม่ได้เสียชีวิตจากการจมน้ำ แล้วก็การที่มีบาดแผลนะครับตามลำตัวเนี่ยที่ทำให้เกิดการขาดได้เนี่ยก็มองว่าเป็นลักษณะจาก สัตว์กัดแทะนะครับซึ่งสัตว์กัดแทะนี่ในเบื้องต้นอาจจะบอกว่าเป็นสุนัขก็ได้หรืออาจจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นอาจจะมีตัวเงินตัวทอง
ครับ ตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
หรืออย่างอื่นก็ได้เพราะตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้ทั้งหมดครับเพราะว่าใกล้แหล่งน้ำด้วยนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับผม
นะฮะทีนี้กรณีที่ตอนนี้ญาติติดใจ นะฮะญาติติดใจว่าเอ๊ะหรือ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสัตว์หรือเปล่าที่ทำให้น้องเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วถึงจะมีสัตว์ไปกัดแทะที่หลังอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ คืออย่างนี้ก่อนครับข้อแรกเลยก็คือมันต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าสถานที่เกิดเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคือจุดไหนตอนนี้ในเบื้องต้นเขาสรุปในเบื้องต้นว่าสถานที่พบศพเนี่ยไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยก็ต้องไปหานะครับจุดที่เป็นสถานที่เกิดเหตุนะครับพอหาจุดสถานที่เกิดเหตุได้เนี่ยมันก็จะตอบไปหลายอย่างในส่วนเรื่องของบาดแผลเนี่ยชัดเจนครับว่าบาดแผลเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้ครับว่าเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตหรือหลังจากเสียชีวิตแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ้าพิสูจน์แล้วเนี่ยบอกว่าบาดแผลเนี่ยมันเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นหลังตาย นั่นแสดงว่ามันต้องมีเหตุตายมาก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสุนัขมากัดนะครับก็บอกว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นจากสุนัขเนี่ยกัดเนี่ยเป็นบาดแผลหลังตายแต่ถ้าเกิดว่ามันพิสูจน์ว่าบาดแผลนั้นเนี่ยนะครับเป็นบาดแผลที่สุนัขกัดก่อนตายเนี่ย
ครับ
แต่อันนี้มันก็จะมีความชัดเจนว่ามีโอกาสความเป็นไปได้ว่าสุนัขเป็นกัดแล้วทำให้เสียชีวิตแต่แน่นอนครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเกิดเป็นการกัดโดยสุนัขแล้วยังเด็กยังมีชีวิตอยู่นะครับมันก็จะต้องมีร่องรอยของเลือดร่องรอยของบาดแผลที่รุนแรงที่เราจะได้เป็นหลักฐานหน้าที่เกิดเหตุเนี่ยมาประกอบชัดเจนครับ
อืม ครับผมอ้าวนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับ นะก็คือเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันอีกทีว่าจุดที่น้องเสียชีวิตคือจุดไหนตรงนั้นแหละที่จะบอกได้ว่าอะไรคืออะไรเป็นอย่างไร
ค่ะ
เพราะวันนี้เขาเชื่อเหลือเกินว่าจุดที่ไปพบศพเนี่ยไม่ใช่จุดเดียวกับที่น้องเสียชีวิต น่าจะเป็นสัตว์ลากมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ต้องไปตามดูอีกทีหนึ่งในมุมของทางป้าเองยังมองไหมครับว่าอีกครึ่งหนึ่งของน้องเองตอนนี้ต้องไปจุดธูปไหว้ขออีกไหมหรือยังไง
ก็ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้จุดนะคะก็เมื่อวานก็จะจุดก็พอดีวุ่นทำเรื่อง SML อะไรก็เลยไม่ทันได้ทำแล้ววันนี้ก็มานี่แต่พรุ่งนี้ก็ว่าจะจุดนะคะ
แล้วจะทำไหม จะจุดขอให้เจอทั้งหมดชิ้นส่วนของน้อง
ใช่ ค่ะ
นะครับอ้าวโอเควันนี้ขอบคุณมากนะฮะเดินทางมาไกลทีเดียวขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ